กลับมาทักทายเพื่อนๆงานสายช่างทุกท่านนะครับ ที่ สนใจเรื่องการดูแลปั๊มลมนะครับ วันนี้ผมจะนำวิธีการ ดูแลถ่ายน้ำมันเครื่องปั๊มลมมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ นี่ครับให้เราสังเกตจง ตาแมวนี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าตาแมว เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีน้ำมันดำๆอยู่มากครับเพราะสำหรับปั๊มลมที่ใช้งานหนักๆแต่ ถึงยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง เรามาดูวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะเพื่อนแล้วก็ความรู้นิดๆหน่อยๆครับเกี่ยวกับองค์ประกอบของปั๊มลม ตรงตาแมวนี้จะมีดำๆครับก็คือได้เวลาที่เราจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง สำหรับปั๊มลม ส่วนตัวนี้ก็คือ ตัวดูดอากาศนะครับก็คือจมูก ก็คือจมูกสำหรับหายใจของปั๊มลมนี่เอง เพื่อนๆสังเกตดูว่าจุดดำๆนี้ถ้ามันตันนะครับปั๊มลมก็จะตัด มันก็จะ ปั๊มติดติดดับๆก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวตัดส่วนวาล์วแดงๆก็คือตัวแรงดันลมแล้วเราจะปรับดันลมเข้าไปก็ได้นะครับ นี่ครับตัวดันลม คนถ้าจะเพื่อนๆที่ใช้ประจำจะรู้นะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ บอกไว้ ส่วนที่นี้ก็คือที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับมันก็จะมีน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง สำหรับปั๊มลมยี่ห้อนี้ก็ใช้เบอร์14แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อน ขั้นตอนการถ่ายก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็คือ คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็หาอะไร มารองรับน้ำมันครับ นี่คือน้ำมันสำหรับปั๊มลม นี่ครับสำหรับปั๊มลมโดยตรง เพราะเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะครับว่า ปั๊มลมก็จะมีน้ำมันปั๊มลม เป็นของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ครับที่ใช้สำหรับปั๊มลมเราก็เลือกซื้อมาใช้ได้เลย ความคงทน ไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเอาน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ถ่ายได้ไหม จริงๆมันก็ใส่ได้ครับแต่ว่าความทนทานนี้ผมไม่แนะนำว่าน้ำมันเครื่องแต่ละรุ่นมันถูกออกแบบมาเฉพาะงานอยู่แล้ว ครับเราก็ ไม่ต้องไป มีหลักการอะไรมากมายครับสำหรับอันนี้เราก็ใช้ให้ตรงรุ่นไปเลยดีกว่าครับ ก็คือใช้ของ ปั๊มลมโดยตรงครับเพราะโรงงานก็อาจจะออกแบบมาเพื่อจะรองรับสำหรับปั๊มลม เพื่อหรือแรงหนืดแรงอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า มันจะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับของผมใช้น้ำมันเครื่องของปั๊มลมโดยตรงเลยครับ นี่ครับก่อนอื่นเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกอย่างนี้ครับ พอปั้มลมเราใช้งานหนักประมาณ 7-8 เดือนอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายทำความดูแลความสะอาด ของภายในกันบ้างครับ นี่ก็จะเห็นว่ามันดำๆถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่ามันดำๆพอปั๊มลมที่ใหม่ๆที่ออกมาจากโรงงานอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไปสักพักหนึ่งเราก็ต้องถ่ายน้ำมันทิ้งเพราะว่ามันจะมีพวก เศษเหล็กเศษมีเนียมที่อยู่ในเครื่อง อาจจะไปทำความเสียหายสำหรับลูกสูบได้ เราก็ถ่ายทิ้งไปสักรอบหนึ่ง ประเภทน้ำมันปั๊มลมนะครับมันมีตั้งแต่ลิตรหนึ่งหรือไม่ถึงลิตรก็ได้แต่สำหรับปั๊มลม โรตารี่ตัวนี้ไม่เราใช้ไม่ถึงลิตรนะครับเพื่อน เราใช้แค่ประมาณ ครึ่งลิตร ครึ่งลิตรนี่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่เทไปประมาณครึ่งตาแมว ครับ แต่นี่ของผมมันมีลิตรหนึ่งอยู่แล้วครับสำหรับน้ำมันเครื่องของรุ่นนี้ลิตรหนึ่งก็ตกอยู่ที่300 บาท ถ้าเราซื้อครึ่งลิตรก็อยู่ประมาณ170หรือ150กว่าๆนี่ นะครับถ่ายให้ออกไม่หมดเลยนะครับจะเห็นว่ามันดำๆ แต่ถ้าของใครที่ไม่ค่อยใช้งาน นานๆใช้งานทีบางทีปี2 ปีเราก็ถ่ายทีนึงก็ได้ แต่ว่าเราดูถ้ามันดำเราก็ถ่ายถ้ามันไม่ดำเราก็ใช้ต่อเนื่องได้ นี่ครับพอ เราถ่ายทิ้งเสร็จเราก็ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เห็นว่ามันมีดำเยอะแต่ว่าขนาดนี้ยังใช้ได้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราถ่ายไปก่อน ก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู แล้วเราก็หากลวยหรือหาพลาสติกตัดก็ได้แล้วเพื่อเทน้ำมันเข้าไปแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากครับเพราะ นะครับแล้วก็เอาน้ำมันเทลงไปครับ เราจะเทเท่าไหร่ให้สังเกตไปที่ตาแมวถ้ามันได้ครึ่งของตาแมว แค่นั้นแหละเราก็พอแล้ว ดูน้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่าจะต่างกันนะครับน้ำมันนี้จะใส วันน้ำมันใหม่ลูกสูบจะลื่น จะทำให้ลูกสูบ ปั๊มดีกว่าถ้าของเก่าน้ำมันมัน เก่าอะไรก็ อาจจะมีผลเสียต่อลูกสูบได้นะครับเพื่อน นี่ครับถ่ายแล้วก็ เนี่ยน้ำมันยังเหลือลิตรหนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งนะครับแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ใช้โอกาสในคราวหน้า ครับตรงตาแมวนี้พอน้ำมันเราเติมไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกินตาแมวนิดนึงนี่ก็ ใช้ได้แล้วครับเพื่อน เราอย่าไปใส่เต็มมาใส่เต็ม น้ำมันเวลาปั๊มมันจะล้นเข้าไปที่ท่ออากาศ มันจะทำให้ น้ำมันดันออกมาได้ครับแล้วก็เอาพอดีตามสเปค ของ บริษัทเขากำหนดไว้แค่นั้นนะครับ นี่ครับน้ำมัน มันจะมีตะกอนดำๆนี่ตกอยู่ใต้ น้ำมันพวกนี้เราก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ครับเอาไปใช้หยอดตลับลูกปืนหยอดเครื่องมือช่างได้ ครับหยอดพวกครีมพวกอะไรที่มันฝืดๆแล้วก็เก็บไว้ใช้งานรถใส่บูทประตูก็ได้ ครับสำหรับสายช่างอย่างพวกเราก็ความรู้เรื่องการดูแลเครื่องมือก็ต้องมีไว้บ้างนะครับเพื่อน ที่เหลือเราก็ใส่ ท่ออากาศ คือสังเกตตรงท่ออากาศตัวนี้เพื่อนถ้ามันตัน มันจะทำให้ปั๊มลมเรา ติดดับๆได้เหมือนกันนะเราก็ต้องเช็คดูรูด้วยรูอากาศเหมือนคนโดนปิดจมูกนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็ เก็บไปใช้ ในงานต่อไป ครับต่อไปก็มาดู ความรู้เรื่องการปล่อยลมนะครับช่วงนี้ถ้าเรา ปั๊มลมของเราเป็นปั๊มลมที่พ่นสีรถยนต์หรือพ่นสีงานละเอียด เราก็ต้องปล่อยลมออก ปล่อยน้ำออกนะครับเพราะลมถ้าปั๊มมันจะมีน้ำอยู่ในถังเราก็ปล่อยน้ำทิ้งบ้าง แล้วเราก็เช็ค ตลอด บางคนวันหนึ่งก็ ปล่อยทีนึงสำหรับงานละเอียดหรือพ่นไปด้วยก็ปล่อยไปด้วยครับสำหรับงานละเอียด แต่ถ้าเป็นงานทั่วไปงานเติมลมรถงานอะไรบางที6 เดือน 7 เดือนปล่อยทีนึง ก็ไม่แปลกนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือรู เราขันออกมันจะมีน้ำออกมาอันนี้ผมเปิดทิ้งไปแล้วนะครับแต่ว่ามาบอก เพื่อนๆให้แบบดูคร่าวๆเฉยๆ ครับก็มีเท่านี้ครับการดูแล ในการถ่ายน้ำมันเครื่องปั๊มลมนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ